ยุ่มเลยบ่
เอาหมด
เอาไปมาไหน
เอาอย่าง
ไปเอาช้อนตรงนวัดไปน
ต้มปลาพี่น้อง
กับที่แม่
เนี่ย
เข้าไป
ปลา
เดินไป
ไปต้นน้องสิเท
ปลาคอ
ไปแล้วไปเถอะ
ใหญ่มาเดินสา
แล้วมึงเดินไปเอิ้นเล่าเล่าหาช้อน
ตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง
พอคั่ว
ตัวละ
หม้อกำลังเดือด
พอหมอกำลังเดือดบอกพอคั่วกำลังจัดเครื่องปรุง
พ่อครัวกำลังจัด
จัดเครื่องปรุงเครื่องนี้
โอ้ย
สุดยอด
เบิดช่วงเลยนี่
ต้นรส
ว่านะ
หัวหอมผักกระแยงสุดยอดอีสานบ้านเฮา
ผักกระแยงมาตบตูด
พริกน้ำปลา
เอาอยู่กับพักแย่ง
เอาเดี๋ยวข่อยออกไปเอา
ใส่หอม
แห้งๆอัน
ส่วนน้ำใส่ต้มมะกอกบาดนี้โอ้ย
แซ่บพ่อปะนะ
ใส่มะกอกนะว่าแตกแซ่บคักแซ่บดีโอ้ยมากินเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย
จักหน่อยตำบักทั่วใส่บักกอกบัดนี้
บ่ขอใส่ยัง
สุดยอด
ตั้งแต่เขียงกับเทผงชูรสใส่
ผงชูรสมาให้มัน
ย่านมันบ่แซ่บ
ยันมาเสีย
ไปแล้วเขาต้องฟังของเทพว่าใส่เขียงกันก็
เขามากันใส่ผงชูรสได้เลยคู่มือ
แม่ มันน่วยแล้ว
จะว่าสูเมียเฮ็ดนะกินบ่ได้วะ
นี่ครับ วิถีชีวิตของชาวบ้านบ้านนอกเฮากินอยู่จังซี่ล่ะ
เขาสีเขามื้อนี้ครับพี่น้อง
ผ่านมาสีเขาสีเนี่ย
บรรยากาศพูดน่ะ
ชมบรรยากาศ โอ้ลมหนาวไปนำ
แต่ว่าเสียจุดกอง จุดเฟี้ยงมั้งจุดเฟี้ยงว่าเรื่องไหน
แม่สมัยตะกี้มันฟาดเอาเดี๋ยวนี้คือใส่รถสีก็ถือว่าโอเคแล้ว เพราะว่าเขาใส่รถเกี่ยวเบิดแล้วคุณ
เดี๋ยวเล่นนี้ก็ว่าปลาตัวก็ใหญ่นะ
เฮ้ยเอายังเจ้า โซ่ปลาโซ่ปลา
โอ้หม้อเดือดคักล่ะ
โอ้มันพี่บอกไฟพาบอกขาดนี่หัวมันกูพาซ้ำนั่นล่ะ
ปีนี้หนูจะกินปลาไปก่อน
เดี๋ยวสิไปล้างมือ
เออเดี๋ยวมือจะกินงูสิง
กำลังเอาพริกใส่หม้อครับเนี่ย
แซ่บมันต้องล้างครก
พี่น้องเอ้ย
แซ่บอ่ะ
ต้นปลา
เบิ่งเอาบาดนี่
ขี่รถมาป่ามาปอท้อง
นี่ของแท้นี่ เอ๊ะครกนี่ของแท้นี่
เบิ่ง
มาปลามามา
แต่วันนี้
เออหม้อเดือด
อันนี้ล้างครกแม่น
ขี่มาก่อนเนี่ยนะคอยว่าเดี๋ยวแม่จะ
เอาปลาใส่บาดนี่พี่น้องเอ้ย
สูบท้อง
เออเขาเฟียมจังเลยเนี่ย
เออ
ปลาคอตัวละโลครับพี่น้อง
ตัวละโล
ตัวโลของแท้
ว่า
ย่ำสุดเด็ดนครดงบอกกันไปนครดง
ใส่พร้อมใส่ทุกท้าย
เอ้ยเบิ่งเอาครับพี่น้องเอ้ยบาดนี่ก่อน
ของแท้
เดี๋ยวมึงคน
อย่าเฝ้าทิ้งเด้อนี่
เดี๋ยวมึงกิน
ขนาดบักขามเบิ้งนะ
บักขาม
โอ้ยซ้ำนี่บักขาม
ซีโร่หน่วย
เออ
ข่อยยังไม่ได้เอาบักขามใหญ่ให้อยู่นี่
นี่ไงก็เนี่ย
โลละ
นี่น้อย
สี่หน่วยโล
เออสี่หน่วยโล
ของแท้
ไอ้นั่นยังหาหน่วยโลด้วย
ยังไปเก็บเอาบ่ ยังไปเก็บตัวสิได้บ่ยัง4 กิโลจังสิได้หน่วยหนึงบ่
เดี๋ยวถ่ายคลิปจักบาทกัน
เอ้ย นี่ลูกทุ่งบ้านเฮา สีเขาสีเขา
เอาลูกทุ่ง ลูกทุ่ง
โอ้ย หน้าวัดบอกได้พอห้าสอบเวลาสองให้คนมาพอแอแยะอยู่ <laughs> เอาลองเบิ่งแต่ค่อยไปกู้เมื่อคืนเนาะ หมดคืนเนาะ โอ้ย เข้าหนักอยู่
มา มา โอ้ย จักหน่อย เดี๋ยวไปเอาผักกะแยงมาใส่
กะแยงมาใส่หอม
ๆ หอมๆ เลยบัด เขานี่
บรรยากาศรอบๆ ครับเนี่ย นะ
เนี่ย มาเด้อ มาเป็น
อย่าเพิ่งคน อย่าเพิ่งคน
นี่ครับ
มันจะเข้า มันจะเข้า เออ เอาลงไป
เออ เนี่ยแก้ข้าว
นั่นน่ะ ก็เอา
แก้วว่าใส่ฮะ เนาะ
ผู้ซอยเอาอันพี่น้อง พริกมาเนี่ย มาความพริกไม่ขอเนี่ย
น้ำอะไรนะ น้ำลำไย แก้ข้าว
เอาแก้วอ้อยไปไผ
อันนี้แก้วอยู่หั่นเรานี่ไหม
เอามาก่อนไปใส่
เจ้าหุ่นไหม
น้ำลำไย น้ำลำไย
น้ำลำไย
โอ้ น้ำปลาอยู่นั่นก็มีหลายขวดอยู่
ว่าเป็นหยัง
เปิดแล้วมันเปิด
เดี๋ยวนี่ใส่เลย
บ่ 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 น้ำปลานี่บ่ใส่มันหวาน บ่เอา เดี๋ยวไปเอาใน
ต้มปลาครับ
น้ำปลาขวดธรรมดา
นี่นั่นครับ น้ำกับบักไฟจวด บักไฟจวด
จิ้มเดี๋ยวก่อน
จิ้มแล้วใส่ต้นหอมตัวนั้นลงไป บ่ บ่ มันบ่ได้ มันหวาน
เจ้านี่ใส่มาเลย
เก็บพะโล้มันหวาน
บักไฟจวด
เออ มันหวาน เดี๋ยวค่อยไปเอาในครัวน่ะ มีสองขวดอยู่ ขวดเปิดแล้ว
นี่บอกกล้องเขาบ้างเฮ้ย
หืม
กล้องเขาบ้าง
บ่
เออ
หยังไข่ส้ม
เดี๋ยวไปว่ากันยังไง
ข้าว
เอาไปเบิ่งก่อนนะ
ไปข้าวเดียวนี่ เดี๋ยวถ่ายอยู่นี่
มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวจี่นำกันเด้อ
ผู้ซอย เข้าไปฮะ
มา มากินข้าวจี่นำกัน
เอาแม่ ยายสุก
เอา มันบ่มีฝาหม้อบ่
บ่ บ่ใส่ บ่ไปถ่ายในโอ่งน่ะ มาถ่ายอยู่นี่
โอ้ย ท่านกล้าคักว่ะ
กล้าคือของ กล้าคือเฮ็ดเดี๋ยวว่า
บ่ ถ่านเตาผีแล้วนี่ ถ่านเตาผีแล้วนี่
ผู้เฮ็ดกล้าวะ
เออ
จังหวะเว้ย เฮ็ดกล้าวะ
จังหวะสงสัย ข่อยสงสัยอยู่
ถ่านเตาผี
บ่เฮ็ดเนี่ย
มันว่าเราถ้วยออกมาแล้วไป
ถ้าสุกเลย
แล้วก็เอากระมังมานะ
เดี๋ยวถือ
ก่อนไม่เอาพี่
กะหั่นผักนั่งเลย
มันจะเลียดตายเลยหั่นเอง
เจ้าไปเอาถ้วยมาจากบ้านนี่ อ้อย อ้อย เอาถ้วยมาให้จักอันเลย
เจ้าไปซื้อสิ
ถ้าวิดีโอมันก็บ่ไอ้นั่น
เดี๋ยวน้ำหมูแค่นั้นบ่ลูก
คือสิแม่นหิวเนาะ
มานี่แม่ มานั่งนี่เร็ว
ปิดไฟเด้อว่าเริ่มหนาวแล้วเด้อบัด
ถ้วยอยู่นอกนี่
นี่แม่ ถ้วยอยู่นี่แม่
ถ้วยอยู่นี่ ไปเอายังนี่ วางอยู่หม้อนอกนี่ เออ ยกมา ยกมาไป
แล้วจะไลฟ์สดเดี๋ยวบ่ได้ เดี๋ยวเข้ากล้อง
มื้ออื่นเราจะไปเทปูนเขาไอ้ถวายวัดตัว ค่อยไปปรับขึ้นมื้ออื่นเนี่ยว่า ผมว่าจะฟาดให้ล่ะ มันเลยบ่มีเวลา
กล้องเจ้าคือชัดดีแท้
ชัดบ่
ค่อยกู้ให้ว่าขึ้นหมดขึ้นแล้วก็ยานบ่แล้วเจ้ามานี่คือว่าได้ตี ไปนำรถ รถมันมานี่ค่อยว่ามันจะออกบ้านแค้น ค่อยเลยไปรับนู่นเลย
หน้าวัด
เอาถ้วยมา ค่อยจะหั่นผัก
เอานี่ถ้วย
เอาถ้วยมาใบเดียว ค่อยจะหั่นผักนี่ เอาใบเดียว ใบเดียว
บรรยากาศครับพี่น้อง
เออ ขอใบเดียว
บรรยากาศหน้าหนาว เกี่ยวข้าว
เออ ขอใบเดียว
สีข้าว
ค่อยหั่นผักใส่นี่แล้ว
สีข้าวแล้ว
ยามปรุงเอาใส่ลงด้วย
นี่ต้มปลากินกันครับพี่น้องบ้าน
นั่นน่ะแพงเลย เอาเหล้าไปแพง เดี๋ยวไอ้นั่นไปจะตัก
ผู้ใดนั่งอยู่นี่
ทีแรกกันว่า ลูกพี่เราว่าบ่นั่น ค่อยว่าจะฟาดให้เจ้าอยู่หน้าละ ตอนนี้ลูกพี่ว่ามื้ออื่นโรงงานเด้อ เอ้ย บ่ได้การแล้วเว้ย
เกี่ยวแล้ว
ไปโทรไปหาบักรถว่า
ง่ายเลยบ่เฮ้ย รถท้ายรถ
ฮะ
บิดเปิดยังคล่องเลยบ่
โทรไปหาบักรถ บักรถว่าไล่เมียเก็บข้าวของหนี บักหา
บักสจวด บักสจวด
เป็นยัง
บ่ มันว่าไล่เมียมันเก็บของ เอ้ย เก็บเสื้อผ้าหนี แต่ว่าตอนนี้ มื้อนี้โทรอีมอนโทรไป อยู่นำกันอีกแล้ว เอ้ย บักบ้าเอ้ย
เป็นไรได้เห็นหน่อย
โอ้ย ต้มปลาเดือดปูดๆๆ แล้ว หอมฉุยเลยว่ะ
เอาแก้ว แก้วอยู่ไสล่ะ
เอายี่ห้อไหน
นี่ นี่
ยี่ห้อ
ยี่ห้อ
ได้ยี่ห้อ
เอาได้ทุกยี่ห้อละ
ลีโอก็มี เบียร์ช้าง
เออ ลีโอน่ะว่า
แต่ว่าของ
ว่าให้ไปย่น
โอ้ย ไปย่นเราเดี๋ยวมาหรือบ่มาอยู่ละ
เรื่องเขาอันนั่นอยู่
แล้วก็ไปนั่น เดี๋ยวก็มาดอก
เออ เราว่าไปเซ็นชื่อแล้วก็มา
มาแท้เรื่องมา เพราะว่า
แต่ว่าเมื่อคืนน้าน้อยออกไป เด็กน้อยเสือกไปนอน ไอ้ผู้ใดบ่รู้นอนกองเฟียงรถ ไอ้ที่ข่อยตีเมื่อวานสองคน น้าน้อยออกไปตี 3 มันขี่รถออก มันตื่น
มีบ่ใส่
จ๋า เรานำไป
เดือดโบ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 เลย
เราขี่ไป มันขี่ออกแล้วนำไป มันบ่พอ ข่อยไปเบิ่งนั่นนะ
กินเหล้ากินเบียร์
เฟี้ยงคูมูลอ่อยปล่อย
ลงไปลงมาผมก็กินคือกันนี่
หูดีเลย
มันก็แซ่บดีกินเบียร์
เออ มันลบ มันลบไป
ให้รักบ่
ต้มปลา
บ่
กำลัง
มันไปนอนอยู่นั่น มันบ่กลับบ้าน มันไปนอนอยู่กองเฟี้ยงกองหยัง
โบเลย โอ้ ใกล้ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย เอาใส่พี่ ไอ้ปีนลงในแบงค์หน่อยไหม
บ่ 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 อย่าไปคน
อันนั้นคือแดงจึ่งครึ่งกันน่ะ
อะไรแดง
ตอนเทิงๆ
มันบ่แดงดอกนะ ใส่ได้ไอ้เทอราพีเฮา แล้วก็เอาไว้ใส่ ฮะ
ทางไหนเอ่ย ทางไหน
เออ เอา บ่แดงแล้ว เห็นหัว คอใหญ่เอาใส่นี่ นี่
เอ
เอ้ย ใส่ เอาใส่ ใส่ เจอไง
ที่เบิ่ง ที่เบิ่ง
ที่เบิ่ง
ที่แน่เบิ่งดีๆ ผมก็เฮ้ย แหนมบ่ทันได้ยิน
โอ้ย
เออ เดือดบัวๆ แล้วบาด
เอ้ย บ่ดู
เออ
มันคือบ่ได้วัด
คนรอหาดูยาก
กดตัว
คนจริงใจเรามาหาแถวนี้
นั่น มากดวิดีโอแล้วมันบ่ขึ้นเลย
กดอยู่
อีหิมบ่เอาไปอีก มันจะบ่พอถ่านน่ะ ถ่านเผาเตาผีเฮ็ดกล้าครับเด้
ฮะ
เอ๊ะ โอ้ย ก็ไม้ไอ้อะไร ไม้อะไรอะ
ตายดีเนาะ
ไม้นั่น ไม้กฐินณรงค์
โอ้ ก็มี โอ้
เออ ไม้กฐินณรงค์นี่
สุดยอด ไม้สุดยอดเลยไม้
ไปเอาสวนประติด
มันกล้าว่ากล้ามันก็คือคนเฮ็ดนี่
ของผู้เฮ็ดกล้า
แม่หยังเฮ็ดแก้วคือหยังนั่น
บ่ แหนม เขาย่านถุงมันเหี่ยใส่นี่ ว่าเล็บบ่มีคือตะกี้ เล็บบ่มีหน่อย คือสิแซ่บพุ่นล่ะครับ
บ่เล็บ โดนเหรอ
เสือโดนน่ะ ลุกไปคือคนนะ
ไม่ใช่ตัวอะไร
เอ้ย บ่เล็บตัว
มาแม่ลูกพี่ มาพี่
กำลังคุยกัน กำลังติดลม
ติดลมเลย
คุยกันเรื่องไฟเรื่อง
สองช่างเขาคุยกันหมด ข่อยเป็นช่างน้อย
พี่น้องคลิปนี้
ช่าง
เอาส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ
หน่อยว่าเยอะกินแล้ว